สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปของจีนเช้าจีนบ่าย แล้วก็จีน VIP เช้า VIP บ่ายเนาะเราเขียนแต่หัวมันจีน VIP เช้า เอา VIP ขึ้นก่อนเลย ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 ตัวรองก็คือ 5 กับ 2 นะคะ ก็ 70 73 75 76 78 79 00 02 03 04 05 06 07 08 50 51 52 53 54 57 58 20 21 24 25 26 28 29 3ตัวก็ 075 078 254 042 608 850 จีนบ่ายก็ 0 กับ 3 ตัวรองก็ 6 กับ 9 นะ 0 เราให้รูดอยู่แล้วเนาะ 3 30 31 33 35 36 38 39 60 61 63 65 68 69 90 91 93 95 96 98 3ตัวก็ 693 681 360 198 แล้วก็ 391 ต่อไปจีน VIP บ่าย ตัวเด่นก็คือ 7 กับ 4 นะคะ 70 71 72 73 74 75 79 40 41 42 43 47 48 49 01 02 03 04 05 06 07 09 80 81 83 84 85 86 87 89 740 840 405 507 806 ต่อไปเป็นจีนบ่าย VIP มันก็เข้ามาชอบเข้าของจีนบ่ายด้วยเด้อ ตัว VIP มาเข้าจีนธรรมดา ตัวเด่น 1 กับ 8 ตัวรองก็ 0 กับ 4 เนาะ 10 11 13 14 16 17 18 80 81 82 84 85 86 00 02 03 04 06 07 08 40 41 42 43 46 47 3ตัวก็ 174 402 004 681 586 381 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งเช้าทั้งบ่ายทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะคะ ช่องน้ำเพชรพารวยเนาะพากันดูเฉยๆไม่พากันกดกันเลย ให้กำลังใจกันหน่อยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ